สีน้ำเงิน
ไอศครีม
Dipping Dot
หลอด อร่อยกว่านี่นา ฉันจะทำให้แตก ไอศครีมบนแผ่นเหล็ก ไปกันเถอะ
นั่นทาไม่ใช่หรอ ขออีกที โอ้เหมือนช่างฝีมือเลย มันอร่อยมากๆรสกล้วย
ทำได้แล้ว ว่าสักบะ คนชนะได้เลือกปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
ปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
ขอช็อกโกแลต
ขอหัวฉีดหน่อย ดูน่ากินจัง
กินเยอะๆ
ไม่ ไปเลย เอ๋ยทั้งเย็นทั้งเปรี้ยว
โปลาโป
ข้าม อร่อยจัง
ไอศครีมโรล ไอศครีมเยลลี่ เหนียวจังเหนียวจัง กินไอศครีมแท่งกันเถอะ พร้อม ลุย เออเสียวฟันจัง เยี่ยม ลงโทษ ลิปสติก ไอศครีมกรุบกรอบ ข้างในมีแยมสตรอเบอรี่ด้วย
ไอศครีม
ไข่เต่า น่าขยะแขยงจัง ฉันจะตัดมัน หนึ่งสองสาม หายไปไหนแล้ว
ฉันกำลังหามันบนผิวของฉัน
ไข่เต่า ไอศกรีมโอริโอ
ด้านบนมีขนมปังด้วย
อร่อยกว่าคุกกี้ซะอีก
ไอศครีม
แมกนัม รสชาติเหมือนขนมมิ้นท์ ว้าว รสชาติแพงจัง บ๊ายบาย